ตอนนี้ขอก่อนแล้วก็เยี่ยมชาติหน้า
แล้วมีต้องไปจับเพิ่มนะคะหรือว่า
กำลังมาครับ ถ้าเกิดไปเอากระชังนอกน้ำมันกำลังลง อ๋อ
ถึง
ขึ้นแล้วครับ เรือมันหงายด้วย
แต่ไปขึ้น
กระชังคว่ำปลาหมึกหนีหมด
อืม
ดูงานเช้าเมื่อเช้ากระชังคว่ำปลาหมึกหนีเนี่ยปิดชีวิตเลยนะพี่
โอ้สีเปลี่ยนเลยอ่ะ
เฮ้ย หนีแตกเลย
อืม
เดี๋ยวอุดปากไว้ก่อนพี่
อืม
ตัวใหญ่ครับ ปกติแล้ว ต้องรีบล้างพี่
เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย
พอมีดมาฟึบเข้าหน้าผมเนี่ยโอ้โหย
ระวังนะระวังนะ อืม
เดี๋ยวผมต้องรีบเอาตอนนี้ออกก่อน
ครับ
นี่
ด้านหลบนะครับ
โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้
อ๋อมีหมึกดำๆด้วยค่ะ
แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมเอาอะไร ลูกมือผมหายอีกแล้ว บาง ดูสามเมนูหน่อย บางเอาอันนี้ ล้างให้ บอสหน่อย นี่นิดเดียวปุ๊บจุ่มลงไปหน่อยหนึ่ง เปลี่ยนแนวปั๊บ เดี๋ยวน้องก็จะเดินนะเดิน
น้องเห็นปลานะ ตัวใส
ส่วนใหญ่ตรงปอดมันที่มันขยับขยับตรงนั้นอ่ะอันตรายที่สุดของปลาหมึกครับพี่ เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ที่เขาบอกว่าทานกันมีอะไรกันหรือเปล่าอยู่ตรงนี้อย่างเดียวแค่ตรงนี้นะ
อะไร อันตรายคือยังไงนะคะ
ที่เขาบอกมีพยาธิกันจริงๆแล้วไม่มีหรอก
อ๋อ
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 ที่เขาบอกมีกันอีตรงปอดมันอย่างเดียวจริงๆแล้วมัน
อ๋อ
ไม่
บาง บอกขึ้นข้างบนเอากระดาษชู่ซับให้พี่หน่อย ครับผม
ตัวใสแจ๋วเลย
เหมือนเดจาวูเลยอ่ะ
คือทำแล้วทำอีกเลย